สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ ผมขอเว้าเรื่องเรื่องส่วนตัวของผม ส่วนตัวของผม นะครับ เว้าอยากฝากไป ฝากไปให้ใครฝากไปให้แม่ แม่ของลูกผม เลิกกันไปหลายปี เลิกกันไปหลายปีแล้ว จักมันแปลโคตรพ่อโคตรแม่มาจะใส่ข้อมูลเนี่ย มันบอกว่า ส่งไลน์มา บอกว่าผม สอนลูกให้เกียรติแม่ ผมเนี่ย มันไม่ดีแต่เสมอไปหรอก แต่สิ่งที่ ไหนชั่วๆผมไม่เคยสอนลูก ลูกผม ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เขายังไม่รู้ว่าแม่เขาทิ้ง พูดครั้งแรก ลูกผมต้องห้องต้องไห้มานี่ เขา ผมบอกแต่ว่าแม่ไปทำงานเท่านั้น แม่เขาไปทำงาน แม่ไม่ได้ทิ้งเรา ถ้าแม่โทรมาให้หนูคุยกับแม่ แต่แม่ฝนหนูก็ต้องรักเพราะแม่ฝนเลี้ยงหนู ส่วนแม่แอน เขาเป็นคนให้กำเนิด แต่แม่เขาไปทำงานเขายังไม่กลับมา ผมสิสอนลูกสิ ลูกผมสิบ่มีเว้าเว้าบ่ดีเว้าบ่ม่วนผมสิบ่สอน ถิ่มไปจักปีแล้วมึงกลับมาหาเรื่องกู ลูกกูน้อยๆเนี่ย กูอุ้มร้องเพลงที่บนเวทีนี่ลูกกูหลับบ่มีไผเอาให้ กูต้องอุ้มลูกนี่หลับคามือ กูร้องเพลง หาเงินเลี้ยงลูกมึงบ่เคยรู้ มึงไปมีความสุขอยู่ไสกูบ่เคยว่า ผมต้องขอโทษ FC ผมวันนี้ เฮงๆพูดไปพ่อเคยสอนชั่วๆมีมีไหม
ไม่
ผมเคยสอนให้จะหักแม่ สิ่งบ่ดีสิ่งเลวร้าย ผมเคยใส่สมองลูก ผมแต่ละมือนี่ผมสิคิด หาว่า อนาคตลูกในข้างหน้านี่มันเป็นยังไง เสียวหยังให้มัน ผมคิดไปพี่ เรื่องที่แล้วแล้วไปเลิกไปก็เลิก บ่เคยได้ไปเว้าบ่เคยได้จับมาเว้า พี่น้องย้อนเบิ่งคลิปทั้งหมดผมก็ได้ผมเคยเว้าบ่ออกคลิปมื้อนี้เป็นมื้อแรก บ่เคยเว้าเรื่องเสียหายของเขา เขาสิไปจังไดไปนำบักใดอีใดผมบ่รู้ผมบ่เว้า มันเจ็บปวดมันทรมานส่ำใด มื้อนี้ผม โมโห ถ้าด้านเปิดเหยียบปากมันมื้อนี้ล่ะ หาว่าผมสอนลูกไม่ดี ผมโคตรชั่ว กูอยากให้มึงรู้ฝากแชร์ไปเด้อให้มันฮอด กูจะมีดีบ้างชั่วบ้างแต่กูไม่เคยสอนลูกให้ชั่ว อดทนทุกข์ยากกูก็สู้ เมื่อลากูป่วย มาสีแม่ไง กูชวนมึงไปโรงพยาบาลมึงจำได้บ่กูป่วยกูเมื่อย ชวนพาไปหาหมอมึงจำได้บ่ มึงบอกกูไปตายใส่ก็ไป มึงดีแล้วนักเหรอ ลูกกูนี่กูหากูชีวิตกูอีก สิ่งดีดีกูที่สอน สิ่งชั่วๆกูบ่เคยสอน บอกไป ถ้าแม่ดูอยู่บอกไปเลย พ่อได้สอนไหม สิ่งไม่ดี อย่ามาว่าพ่ออีก บอกไป กูให้ระลึกถึงอยู่เสมอนั่นคือแม่ผู้ให้กำเนิด แม่ฝนนี่คือคนที่เลี้ยงคนที่ดูแล จนใหญ่มามือนี้ มึงไปโดนแล้วมึงไม่ต้องกลับมาหาเรื่องกู ถ้ากูขามไปได้กูเหยียบปากมึงมือนี้ มึงแชร์ไปเลย หมูมึงบังอยู่ใส่มึงแชร์ไป แล้วปากหมาพวกใดที่เว้า ว่ากูสอนลูกบ่ดีเนี่ย มึงรู้ซะบ้าง โคตรพ่อโคตรแม่มึงสั่งสอนมาแบบนั้นบ่ หาเรื่องคน ยายกูรู้ผู้ใดเอาข้อมูลที่ว่ากูด่าลูก กูสอนลูกบ่ดีกูสอนให้สั่งแม่ ทางบ่อยากเดือดร้อนมึงมาขอโทษกูเลย กูเอามึงแน่กูเสือกรู้ อีควายมึงเว้าเองหรือมึงเอาข้อมูลมาจากไสมึงก็ต้องเว้า มึงต้องบอกว่ามึงได้ข้อมูลจากไส จากกันไปจากด้วยดี มึงหนีไปมึงได้ลูกแล้วผู้หนึ่งแล้ว มึงยังสิกลับมาสนตีนหยัง มึงอย่ามากวนตีนกูกูอยู่ของกูมีความสุขแล้ว ขออนุญาตขอโทษทุกคนด้วยครับ ผมขอโทษทุกๆคน ผมอยากให้คลิปนี้มันไปถึงแม่เขา ให้เขาได้รับรู้บ้าง กูบ่เคยสอนลูกซัวๆหรือพ่อแม่มึงน่ะสอนมึงแบบนั้นบ่ สอนให้สร้างโคตรสร้างโง่มึง สอนให้ มึงสร้างคนที่มีพระคุณบ่ บุญคุณเขาเม็ดเดียวกูบ่เคยลืมจากไผ มีแต่คนทิ่มกู ต่อไปนี่มึงอย่ากลับมา มึงอย่ากลายมาหน้าบ้านกูอีก ชีวิตนี่มึงขาดกันไปเลยมึงตายจากกันไปเลย มึงไม่ต้องโทรมาอีก ขอโทษพี่น้องอะไรกันขอโทษ ลูกสู้นะลูก พ่อไม่เคยสอนไม่ดี พ่อรักหนู กูเลี้ยงมาแต่น้อยๆ กูสิปั้นให้ลูกกูเป็น นักร้อง สิ่งที่มึงดูถูกกู ว่าอาชีพแบบกูนี่มันทุกข์มันยาก เดี๋ยวมึงคอยเบิ่งลูกมึง มึงสิไปได้บ่มึงคอยเบิ่ง